สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ มีการขอกันมานะครับว่าขอดูวิธีไล่ลมเบรกนะแล้วก็ให้อธิบายวิธีไล่ลมเบรกนะครับ โอเคนะครับรถที่เป็นแบบ ของวันนี้เนี่ยเป็น Toyota Vigo นะครับแต่ว่าเขาใส่เบรก Brembo มานะครับ ผมทำการเปลี่ยนชุดซ่อม Brembo ที่อยู่ข้างในนะเดี๋ยวจะทำการไล่ลมเบรกนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า เทคนิคของผมเนี่ย เวลาผมไล่ลมเบรกแบบที่มันมี pot เยอะๆเนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับ Brembo เนี่ยจะมี ตัวไล่ลมเบรก ข้างละ2จุดนะครับคือตัวนอกเนี่ยนี่คือตัวนอกแล้วก็ตัวในนะครับแต่ถ้าเป็น Toyota Vigo นะจะมีตัวไล่ลมเบรกล้อละ1ตัวนะครับคือตัวที่อยู่ด้านใน นะครับผม ถ้าเป็นเบรกแต่งเนี่ยก็จะเป็น2ตัวนะครับอันดับแรกนะครับผมจะต้องใช้ นะครับ ประแจนะครับเบอร์8นะครับเบอร์8นะครับตัวนี้มันจะใช้เบอร์8นะครับ แล้วก็จะให้อีกคนหนึ่งนะย้ำ เหยียบ แป้นเบรกนะเหยียบไปเรื่อยๆนะครับ เหยียบไปประมาณ ถ้าเป็นสูตรของผมนะผมจะให้เหยียบประมาณ5ครั้งนะแล้วก็ เหยียบให้สุดนะครับ5ครั้งเหยียบให้สุดนะครับ พอผมบอกให้เหยียบสุดปุ๊บเนี่ย ผมก็จะทำการปล่อย ตัว ไอ้น็อตเบอร์8ซึ่ง เวลาผมคลายน็อตเบอร์8ออกเนี่ยน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปที่ ในขวดเปล่าที่ผมเตรียมไว้นะครับ สาเหตุที่ผมต้องใช้ วิธีนี้นะครับเนื่องจากว่า คนย้ำเนี่ยเขาจะย้ำไปนะ ก็นับ1 2 3 4 5นะพอถึง5เนี่ย เขาก็จะบอกว่าเหยียบนะผมก็จะทำการปล่อย นะครับ แล้วผมก็จะทำการบอกว่าให้เขาย้ำนะ เขาก็จะย้ำไปเรื่อยๆนะจนถึง5ครั้งเขาก็จะบอกว่าเหยียบนะ คนย้ำกับคนปล่อยเนี่ยก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับผม นั่นคือวิธีการที่ผมไล่ลมนะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไล่ลมเนี่ยเพื่อนๆต้องหาท่อ ตัวของ ที่จะปล่อยน้ำมันเนี่ยเข้าไปในภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือว่าจะเป็นกระป๋องน้ำมันเบรกก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะ เราอย่าปล่อยโดยที่ไม่มีอะไร รองรับมันนะครับ ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมัน กัดทุกอย่างที่เป็นสีรถนะครับ สมมุติสีของตัวคาลิปเปอร์เบรกที่เขาทำสีมาเนี่ยมันก็กัดนะครับ ตัวสีของ ช่วงล่างที่เขาพ่นน้ำยากันสนิมมามันก็กัดนะครับฉะนั้น ต้องหาภาชนะมาใส่ให้ดีนะครับผม ส่วนในการเหยียบเนี่ยต้องเหยียบให้จมเลยนะฮะเหยียบให้จมนะ เวลาเราเหยียบจมปุ๊บเนี่ย แล้ว คนที่อยู่ที่ล้อเนี่ยก็ต้องปล่อย ไอ้ตัว น็อตเบอร์8ซึ่งจะเป็นตัวไล่ลมนะ สาเหตุที่เราจะต้อง ถอดตัวนอกสุดออกก่อนนะเพราะว่าตัวนอกสุดเนี่ยกว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะเดินทางจากตัวในนะเพราะว่า คาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีอยู่6ลูกนะครับ ฝั่งละ3ลูกนะครับถ้าเป็นวีโก้จะมีฝั่งละ2ลูกนะครับ ด้านใน2ลูกด้านนอก2ลูกนะครับมันจะมีการเชื่อมต่อจาก ฝั่งในไปฝั่งนอกนะครับฉะนั้น เราก็จะต้องปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับ ตอนที่เราปล่อยน้ำมันเบรกออกเนี่ย อากาศหรือว่าลมนะคือจริงๆมันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ เวลาน้ำมันเบรกเนี่ยมันเดินทางจากแม่ปั๊มเบรกสมมุติเราเปลี่ยนชุดซ่อมแม่ปั๊มเบรกหรือว่าเปลี่ยน ลูกยางคาลิเปอร์เบรกนะสมมุตินะครับ มันจะเกิด อากาศนะอยู่ข้างในนะถ้าเราไม่ไล่ลมเบรกเนี่ยมันจะเกิด เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะเกิดสูญญากาศที่อยู่ข้างใน ทำให้เบรกเนี่ยมันลึกลงไปนะครับ เราจะต้อง เหยียบหลายๆครั้งนะครับ ตัวของเบรกมันจะ แข็งขึ้นสู้เท้าขึ้นนั่นนะครับ หลังจากที่ผมไล่ตัวนอกเสร็จผมก็จะมาไล่ตัวใน ตัวในผมก็จะทำเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือ ให้คนเหยียบข้างบนเนี่ย เหยียบตรงในรถเนี่ยตรง แป้นเบรกเนี่ย5ครั้งนะครับ ผมก็จะปล่อย1ครั้งนะ5ครั้งผมก็จะปล่อย1ครั้งนะครับ ทำวิธีนี้ไปนะจนกว่า ตัวของฟองอากาศเนี่ยมันหมด เราจะรู้ได้ไงครับว่าฟองอากาศมันหมดนะครับ ก็คือไปดูตรง กระป๋องนั่นแหละครับนะวิธีดูตรงกระป๋องนะครับ ตรงกระป๋องเนี่ย ถ้า อากาศมันหมดเนี่ย มันจะฉีดมาเป็นน้ำเลยนะฉีดเป็นน้ำครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ถ้าไล่ ล้อข้างขวาเสร็จ เราก็ไปสู่ข้างซ้ายนะครับไปสู่ข้างซ้ายนะครับคือไล่ ด้านขวาก่อนแล้วไปไล่ด้านซ้ายนะครับ เหมือนกันนะฮะถ้าเวลาเราทำเบรกทั้ง4ล้อเลยก็จะไล่ข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังนะอันนี้คือเทคนิคของผมนะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไล่ข้างหลังไปข้างหน้าเหมือนกันก็ได้หรือ อาจจะไล่หน้าขวา หลังซ้ายนะหน้าซ้าย หลังขวา ก็ได้เหมือนกันหรือจะไล่หน้าขวา หลังขวา หน้าซ้ายหลังซ้าย นะคือไล่เป็นวงกลมก็ได้นะครับแต่วิธีของผมก็คือไล่ข้างขวาก่อนนะแล้วก็หน้าขวาก่อนแล้วก็ไปหน้าซ้าย แล้วจากหน้าซ้ายผมก็จะไปหลังขวาแล้วก็ไปหลังซ้ายนะครับนั่นคือเป็นวิธีที่ผมใช้ในการ ไล่ลมเบรกนะครับ วิธีการของผมก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรซ่อนเงื่อนมากมายนะฮะผมก็ไล่จนน้ำมันมันหมดนะจนอากาศมันหมดนะไม่ใช่น้ำมันเบรกหมด ข้อควรระวังนะระวังห้ามน้ำมันเบรกโดนสีรถโดนสีคาลิเปอร์เบรกโดนสีล้อแม็กนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ อันดับ2คือในขณะที่ไล่น้ำมันเบรกเนี่ย ห้ามน้ำมันเบรกในกระปุกน้ำมันเบรกนะ หมดนะฮะถ้าหมดเนี่ยเราต้องเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่หมดทั้ง4ล้อเลยนะเพราะ ตอนที่น้ำมันมันหมดเนี่ยมันจะมีการดึงอากาศเข้าไปในตัวแม่ปั๊มและตัวแม่ปั๊มก็จะปั๊มลงไปที่ ตัวของคาลิเปอร์เบรกที่อยู่ที่ล้อและก็ตัวของ กระบอกเบรกหลังนะมันก็จะมีลมเข้าไปนะอันนั้นก็ ต้องระมัดระวังอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังนะครับ หลังจากที่เราไล่ลมเสร็จนะครับ เราต้องปิดหัวไล่ลมให้แน่น แล้วก็ใช้ ยาง กันฝุ่นนะปิดมันลงไปนะครับ ภาพมันอาจจะไม่มีการเคลื่อนไหวหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยผมเป็นคน ย้ำนะฮะแล้วก็ให้ลูกน้องมันถ่ายนะลูกน้องมันบอกว่าถ่ายแต่จริงๆไม่ได้ถ่ายมันก็เลย ไม่เห็นตรงจุดนั้นแต่ผมก็จะอธิบาย ให้เห็นภาพนะว่าวิธีการของผมเป็นแบบนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ไล่ลมเนี่ยน้ำมันที่อยู่ในกระบอกเบรกสำคัญมากนะกระบอกแม่ปั๊มเบรกนะครับให้มันเต็มตลอดเวลาถ้ามันพร่องลงมานะครับ คนที่อยู่ในรถ เวลาย้ำเนี่ย เมื่อมีสัญญาณไฟ เหมือน เบรกมือเราดึงเบรกมือเนี่ยเราต้องหยุดการย้ำทันทีนะครับ เพื่อจะทำการเติมน้ำมันเข้าไปและทำการ ไล่ลมนะครับ ทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิด มันไล่แล้วมันไม่มีน้ำมันเอาละสิงานนี้นะมันมีเหมือนกันนะก็คือแม่ปั๊มมันมีปัญหานะครับ เราก็ต้องถอดแม่ปั๊มออกมาเช็คนะครับ ในกรณีอีกกรณีนึงก็คือเป็นระบบ ABS นะ ABS เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เราต้องไล่น้ำมันให้มันหมดนะฮะ ไล่อากาศให้มันหมดไม่ใช่น้ำมันหมดนะ ถ้าอากาศมันหมดเนี่ย มันจะส่งผลกับ การทำงานของ ABS ได้ดีขึ้นนะ คือเบรกแล้วมันไม่มีการยุบตัวลงมานะมันจะมีการ หน่วงหรือหนืดหรือว่าสู้เท้า ต้องบอกว่าสู้เท้าเนี่ยมันจะมาหนืดไม่ได้นะ มันจะแข็งนะแข็งนะครับ แต่ถ้า มีระบบ ลมมีลมในระบบเบรกนะมันจะมีการเหยียบเบรกแล้ว ตัวเบรกมันจะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอเราชักตีนออกมาแล้วเหยียบลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ล่ะมัน จะสู้เท้าขึ้นมามันจะแข็งขึ้นมานะมันจะสูงขึ้นมานะครับ นั่นก็แปลว่ามันมีลมในระบบเบรก อันตรายมากเลยนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราขับรถเนี่ย พอเราเหยียบหนึ่งครั้งเนี่ยถ้ามันยุบตัวลงไปเนี่ย เบรกมันจะไม่ทำงานนะเพราะว่ามันไม่มี น้ำมันเบรกเนี่ยไปอัดลูกสูบที่อยู่ในคาลิเปอร์เบรก นะครับถ้ามันมีลมเนี่ย ตัวลูกสูบเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับมันไม่ทำงานนะฮะ มันเหมือนกับว่ามันอยู่เฉยๆเพราะเราถึงแม้เราจะเหยียบเบรกไปเราต้องเหยียบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พอเหยียบซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ คราวนี้นรกเกิดเลยนะฮะ รถเราเนี่ยอาจจะปัดซ้ายปัดขวานะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะหลังจากนั้นผมก็ ทำการ ถอดนะฮะ ถอดไอตัว ลืมปิดฝามันนะฮะกัน ฝุ่นกัน ทรายนะฮะกันดินเนี่ยมันเข้าไปอุดตันในรูนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ ยังไงก็ มีข้อสงสัยก็ เขียนใต้คอมเมนต์มานะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะอันนี้คอมเมนต์ที่ขอเข้ามาผมก็เลยทำให้ดูนะแต่ว่าเนื่องจากว่ารถที่เป็นแบบเนี่ยอาจจะเป็น รถที่เขา แต่งเบรกมานะก็เอามาให้ดูนะว่าหัวไล่ลมถ้ามันมี2หัวเนี่ยควรทำไงถ้าหัวเดียวนี่สบายมากเลยนะคือถอดได้เลยนะถอด ไล่ลมนะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะอย่าลืมกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ออกความคิดเห็นใต้คลิปนะอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอธิบายตรงจุดไหนนะครับสวัสดีครับผม